อ่าลูกชาย ไถหุดนา ไถนานอก หาก็ออกมาไถนานอกไถหุดก็ได้ แล้วสละนี่แหละ นี่แล้วเป็นชาวไร่ชาวนา หมาเต่า มีความภาคภูมิใจ ที่มีน้ำมีใน ได้เฮ็ดนาอุดมสมบูรณ์ นะครับ มีความภาคภูมิใจแล้วปีนี้ก็ได้ มีความสุขแล้วได้เฮ็ดนาล่ะ ถือว่า ชาวไร่ชาวนา เป็นกระดูกสันหลังของประเทศชาติ แต่แนวนี้แล้วหลังสู่ฟ้านาสู่ดิน นะครับ แดดก็บ่ย้าน ฝนก็บ่กลัวแล้วให้มันแดดมาโลดซ้ำแดดนี่ ฝนก็ให้มันตกมา แห้งเย็นสำบาย นะครับเป็นชาวไร่ชาวนานี่ สู้ทน เพื่อจะได้ ข้าว ปลาอาหาร มาบริโภคนี่ก็แนวนี้แล้ว วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาก็ได้ รถไถก็รถไถเดินตาม ธรรมชาติ ไปเรื่อยๆ น้ำก็พอมีนานอกก็ได้ นี่นะตะเวนก็ค่ำแล้ว เบิ่งวิวภูผาซาน ภู ภูผาขาม ภูทงนี่ก็ได้ภูทง มีเจดีย์ของ พระ มหากิตติมาเพิ่นได้ขึ้นไปสร้างไปแปลง เป็นที่ท่องเที่ยว อย่างสวยงามเลยนี่วิว ภู ภูทงนี่ อย่างสวยงามเลย ชาวไร่ชาวนาก็ สู้ไปจังซี่ละ สู้ไปเรื่อยๆ ไปหูอีกจักมือสองมือก็แล้วดอก จักสองสามมือก็แล้วไถหุด ก็เตรียมแต่ สิลงปักดำพู้นแหละ